จ้าพี่น้อง หลังจากไลฟ์สดแล้วเด้อจ้า เพื่อยืนยันว่าเฮ็ดออกอีหลีจ้า ออกลายอยู่เด้เนาะสาวปุ้ยเนาะ เอาเอาก่อนนะพุดก่อนให้เนี่ย
ขาสั่น
ดอกบวบคือเมื่อวานเนาะ
อืม
เบิ่งดอกเห็ดอะ
อ๋อมันบ่ อืม ขอหักขอเข่งขอโทษจ้ะ
เป็นบางโพนเนี่ยเนาะโพนงามก็งามเนาะ
อืม
ยาวลงเลย
สวยมากเลย
หืม ค่ะ คำตื้น
อืม
บอกมันบอกค่อยนั่นปะเนี่ย
แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่บางโพน ออกหลายออกหน่อยออกงาม หรือออกบ่งามเนาะ
อืมอืม
เบิ่งดอก
อืม
กำลังออกจ้ะ เห็ดกำลังออก เห็นไหมน้องเห็นไหมอืมคาเกลือจ้ะ
โทนี่ขาสั้น
ดินบ่ค่อยงามด้วยถ้าดินงามงามกว่านี้ ป้ายงขนาดเลย อืมสวย สวยขนาดเลย
โอ้กินตอนนี้ก็ยังบ่อยากออก กินเลย
ยุงขนาดเลย คนถามมาทางได้อยู่ทางใด อยู่ปากใต้ได้จ้ะพี่น้องอยู่ปากใต้เนาะสับวิ
อันนี้ จ้ะ เนี่ย
เอาเอาเลยขาใหญ่ขาอวบหน่อยตัวนี้เอา สวยมาก ต่อนะแม่
อยู่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่จ้า เห็ดออกอยู่ตรงนี้
โอ้
ตรงอื่นออกอยู่บ่จ้ะพี่น้อง
ถามถามบ่ออกหลายบ่ออกบ่หลายบ่ได้ดอก นอกจากปุ้ย
จ้า ได้เก่งอยู่
สวยมากเลย อือหือเดี๋ยวดอกขา ใช่ ยุงกับพ่อยุงไปเนี่ย
โอ้ยุงหลาย
ฝนกระตก สองสามมื้อเนาะสะปุยฝน แต่ทางเอิดกระท่วมแล้วพี่น้องจ้าแต่ต้นพ้นน้ำท่วมเนาะสะปุย
จ้า
ดอกเห็ดเนี่ย มันขาอวบน่าเลยตัวนี้ เอา
อ้าว
ดินเหนียว
อ๋อมันอยู่ตรงนี้ด้วย
มีบ่
อันเนี้ย
ยังเหรอ
นี่
บุโผโผบวิด
มันบ่โผล่โอวิทอะไรบ่
เอาเลยง่ายแล้ว
มันไอ้นั่นพอดีติดอันนี้พอดีเลย
เอาเลยเอาเลย
เราตั้งใจ
ป้าทองยงโพดอะ
โอ้ยุง
ยงแล้วอะไรอ่ะ เนี่ยรุ่นนี้พอดีแกงแซ่บเนาะจ้ะปุ้ย
นะ
ปุ่นอ่ะ ลูกกลัวอยู่ งามมากคักเสียเอาตัวใดก่อนนะ
ไม่รู้ อ๋อติดอันนี้มาแล้วดิลุงเห็นนะ
เหนียวเอาเลยเอาเลย กระยาบเป็นยังหรอก ระวังเต็งด้วย เอาไหม ต้องงัดใหม่ตัวเนี้ย
อืม บุเห็นตัวนี้ดิ
อ้าวบ่เห็นเจ้
เห็นดอกเดียว
เจ้าของเคลียร์ทมแต่แท้ยังบ่เห็นเนี่ย
จะบุเห็น
ยังได้นะเห็นปะ ปุ่น เห็นบ่เนาะ ตัวนั้นบ่ถึง
โอ้ยยุง อันนี้ตัวหันกันเลย
แต่โทรบ่ไม่ได้บ่
นี่ดิ
บ่ได้เห็นนะเนาะบ่ได้แท้กับบ่เห็น
อ้าว
เกือบเหยียบดิ
เกือบเจ็บ เอาตัวนี้ของครับ อืม
บ่ได้แท้บ่ได้เห็นเนี่ย
อ้า
อื อว่าแต่
วตำดา
ว่าแต่ได้แล้วเนาะ
บอกให้
ขา งามขนาด ป้าเท่า
โอ้โหที่ดู โอ้ย ต้มหน้าต้มตาขนาด
อืมยงขนาดยงอะไร ตัวนี้ดอกบาน มีบานอยู่ดอก มีจักดอกมีแค่นี้เนาะดอกบาน สี่ดอกนะ โอ้
โอ้
หินขนาดนี้
อืม
ทั้งหินทั้งยง
อืม โอ้ เอ้า
เอาเอาบ่เห็น
ตามมัน
นี่เดสบุย เนี่ยสบุยก็บ่เห็นเนี่ย
อืม ดูดมาเอ้าลุงขุดไปขุดมาตัวนี้ยัง อ๋อ
บ่เห็น
อืม โผล่ไปหมดวิทย์เนาะ
แม่น
เอ้าตัวนี้น้ำบนนี่
ใช่
นี่ เอ้า
อืมก็อย่าเอาละ
ติดกัน ที่ไหนเอ้านี่โอ้ย
ปุ่นน่ะมึงขาพออ้วกขนาดเลย
อ้าว
เอาเลยกดเลย
มันเหนียว
อืมดินเหนียวเลย
อืม เราจะจับไปก๊อกรถ ขาดอ๋อแม่นั่นกิน
กรอบ ปวกกินบ่
อืม อืม
ดินเหนียวเนาะ
เอา อืม
ดินเหนียว
อืม
ฮักปะนะเอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอาปวกกินเพิ่นแหละ
บไดิปวกกินได้ เขาเหยียบด้วยนี่
ทางทับบ่ ทางทับบ่
ทางเขาเหยียบหรือเปล่า
ทางทางถ้าว่าเขาเหยียบมันเละ
อืม
จุ่มนี่สวยๆ สวยมากเลย ดินเหนียวมากเลย มันไม่ได้ขึ้นง่ายเด้จ้ะปุ้ย
ซับขาดแล้วได้ทำมันเหนียว
อืม ไม่ได้ขึ้นง่าย
โอ้โหฮักตัวนี้
หินขนาดเลยวะ อืม โหน่ะเต็มตะกร้า
ไม่ระบอก
สองป้าอวบขนาดตัวนี้
เอาตัวนี้นะ
บ่เห็นเลยเนาะ
อืม มึงขา เบิกดอกบ่ค่อยมีจ้ะขา
ขาใหญ่มาก
กินขามันด้วยจ้ะ
ผมเน้นตรงใบตรงดอกแล้วจ้ะ เน้นตรงขา
ดอกตุ้มแบบนี้ต้องขาอย่างเดียวแหละ
โอ้ยดอกงามค่ะขนาดเลยน้องสปุยเนาะ
จ้ะ
ปุ่นนะ
โอ้ฝนตกเลยได้บ่นี่
พี่น้องจ้ะฝนตกแห้งแล้วได้ป่ะทีนี้
จะลุงมาเร็ว